มีเพื่อนแนะนำมาว่าให้ผมลองกินหม่าล่าเสียบไม้ข้าวเปียกนะครับเขาบอกว่าเข้ากันมากคลิปนี้ผมมาลองดูนะครับมื้อรองท้องก่อนนอนเบาๆนะครับวันนี้จัดไปยี่สิบไม้ เริ่มกันด้วยของโปรดนะครับสามชั้นพันเห็ด อืมเฮ้ยมันเข้ากันอยู่นะ อันนี้จะเป็นสามชั้นพันสาหร่ายนะครับ ไปข้าวเปียก เล็บมือนางนะครับ มันฝรั่งครับ อืม อืมปูอัดนะครับท็อปปิ้งด้วยข้าวเปียก ปิดท้ายด้วยหอยงวงช้างนะครับ ใครชอบกินหม่าล่าแบบผมนะครับเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับ